คนย่างหลายๆมื้อเนี่ย
<laughs> Schön ist er.
มื้อนี้แดดดีเนาะ ฝรั่งเขาเจ้ามาย่างออกกำลังกายเต็ม
Schöne Hund.
พี่น้อง เห็ด แต่มันก็บ่ทันได้ใหญ่คักเนาะพี่น้อง นี่ หลังจากหิมะตกแล้วขึ้นมาเบิ่งใหม่อีก ขึ้นมานึกว่าสิเจอหิมะ ไคแน่บ่มีหิมะพี่น้อง ออกมาทางนี้ งามอยู่พี่น้อง นี่พี่น้องมันขึ้นมาทางพี้ มันเป็นแถวมาทางพี้ มันหังบ่ได้หมู่ใหญ่คักเนาะ มันก็หมู่บ่ค่อยใหญ่ แต่ก็พอได้เก็บอยู่พี่น้องพี่ ยังค่อยไปตัดขาทีหลัง
Jetzt sterben die Farne ab.
พี่น้อง ขาเห็ด ปวบปวบ ให้พ่อใหญ่อันตามตูดเก็บนำก้น
Nein, da bin ich. Ich arbeite.
You arbeiten.
Viel ran. Viel. Der riecht aber gerne.
เดี๋ยวเขาไปตัดขาที่หลัง
Schau da mal das.
เก็บกองกองไว้พ่อใหญ่มาเก็บเอาน้ำก้น
Kann ich schon nehmen?
ยังก็ไปทำความสะอาดที่หลัง
Sie ist eine Jägerin. Viel ran. Genug.
อันใดเจ้าก็เช่นนกเช่นนกกันพ่อพ่อล่ะเจ้า เหยียบไม่ค่อยเหยียบพี่น้อง มันก็ได้น้ำเนาะพี่น้อง แต่งามงามขานี่ขามีแต่อวบบวบ โอ้ยเจ้าแต่แม่นบ่เห็นเห็ดข่อยเนาะพ่อใหญ่ เจ้าก็แต่แม่นดีดไม้ไปใส่เห็ดข่อยคัก พี่น้อง
Da ist schon wieder. Der ist nichts. Das ist zu klein. Doch.
เบิ่งพี่น้องขาเห็ด
Tja.
เชิญ
Mhm.
ขาเห็ดยาวยาวเลย เนี่ย งาม ได้น้ำ พี่น้องเห็ด งาม
Das habe ich gefallen.
เต็มกระตาแล้วพี่น้อง
Genug.
กูเลย สร้างผู้เฒ่า <laughs> ข่อยม่วนเก็บเห็ดเนาะผู้เฒ่าขี้คร้าน ผู้เฒ่าบ่ม่วน คนหนึ่งม่วนเก็บเห็ดคนหนึ่งบ่มักจังว่าล่ะเนาะพี่น้อง เฮาอะมัก ฝรั่งบ่มัก ออกบ่ค่อยหลายพี่น้อง แต่ก็นี่ ออก น้อยๆแน่ๆก็สิเก็บอยู่ พี่น้อง มันออกมาเป็นหมู่คือทางเพิ่นเนาะ ออกแบบบ่หลายพอได้เก็บไปกิน มันก็บ่ทันนะ แต่มันก็งามพี่น้อง งามอยู่เด้ ถึงมันสิน้อยมันก็สวยอยู่ มันค่อยไปตัดขาทีหลัง พ่อใหญ่ก็เมื่อยที่ใดบุ อ่อนซะซ้อนทางเขาเจ้าเนาะพี่น้องหมู่เดียวได้เป็นกะตา ทางข่อยก็มีจั่งซี้ล่ะพี่น้อง กินตามที่เฮามีนี่ล่ะ งามอยู่ ถึงจะไม่เยอะก็สวยอยู่ คุณพ่อใหญ่เมื่อย <laughs> พ่อใหญ่ปีนี้ตกมา
Wieso?
ย่างเมื่อยพะนะ72 ปี เมื่อยย่างพะนะ นี่เกเห็น
Das Wasser musst du aufpassen, Rand, gell? Wasser.
พี่น้องขาเห็ด
Da ist viel.
นิดฟีนมึงพี่น้องขาเห็ด
Groß.
ขามันยาวดีพวกเนี้ย มันบ่เป็นหมู่ใหญ่แต่ขามันก็ยาวดีพี่น้อง ขายาวยาวพี่น้อง ขายาวยาว ค่อยตัด